สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ ช่อง Chama Garden นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำการ ปักชำ กุหลาบป่านะครับ หรือกุหลาบต้นตอนะครับ เพื่อที่จะเตรียมทำ กุหลาบทรีโรสนะครับ ปกตินะครับกุหลาบที่เราทำการติดตาและเลี้ยงกันอยู่โดยทั่วไปเนี่ย ก็จะมีความสูงของต้นอยู่ที่ประมาณ30 เซน 40 เซนประมาณนี้นะครับ ส่วน ที่ว่ากุหลาบทรีโรสเนี่ยก็จะ มีความสูงของต้นตั้งแต่ 60 เซนติเมตรขึ้นไปนะครับ แล้วแต่ว่าเราอยากได้ ขนาดความสูงที่เท่าไหร่นะครับ เรื่องสายพันธุ์นะครับ ก็ อันนั้นก็แล้วแต่ความชอบอีกทีหนึ่ง นะครับว่าเราชอบสีไหนสายพันธุ์ไหนนะครับ เราก็สามารถ ทำการติด ได้ตามใจชอบนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู ต้นตอป่าที่เราจะมาเลือกกิ่งนะครับ ที่จะไปนำไปปักชำนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับ กิ่งอย่างนี้อ่อนเกินไปนะครับ หนามก็ยังแดงๆอยู่นะครับ ยังอ่อนอยู่นะครับ ก็ต้องเลือกกิ่งที่มันค่อนข้าง กึ่งอ่อนกึ่งแก่นะครับ กิ่งด้านในตัวนี้นะครับ กิ่งนี้พอได้ครับ เดี๋ยวเราจะตัดเอากิ่งนี้นะครับ ไปทำการปักชำนะครับ เป็น สต็อกป่านะครับ เพื่อทำต้น กุหลาบทรีโรสนะครับ นี้ ค่อนข้างโอเคนะครับ ก็คือไม่อ่อน และไม่แก่เกินไปนะครับ เดี๋ยวเราตัดเลย อย่างนี้เลยนะครับ กุหลาบนะครับ หนามมันจะกลับหัวลงตรงโคน ต้นนะครับ ถ้าเราดึงมาตรงโคนนะครับ มันจะดึงออกค่อนข้างยากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ ดึง กิ่งที่เราตัดไว้เมื่อกี้นะครับ โดยจะอยู่ทางด้านปลายส่วนปลาย ของกิ่งนะครับ แล้วลากออกมานะครับ ก็จะเนี่ยครับ ก็จะออกมาง่ายกว่า นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำการตัดแบ่งแล้วก็ปักชำกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับกิ่งกุหลาบป่านะครับ หรือต้นสต็อก ที่เราเตรียมทำทรีโรสเราได้ตัดมาแล้วครับ ตอนนี้เราแช่น้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เรามาทำกันเลยนะครับ ก็คือ เอาตากุหลาบออกนะครับ แล้วก็เอาหนามออกด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปปักชำนะครับ ก็อุปกรณ์ก็มีคัตเตอร์ครับ หนามออกก่อน เดี๋ยวมันจะบาดมือ เดี๋ยวมันจะแทง นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ นะครับ ไอ้ตาล่างสุดนี่นะครับ ที่เราจะปักชำนะครับ เราต้องเหลือไว้นะครับ เพื่อที่จะให้ รากสามารถแตกได้นะครับ ที่บริเวณตานะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ ด้านบนนะครับ ตัดออกเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเรายังไม่เอาออกเดี๋ยว เวลาเราจะ ทำการติดตาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะมา หนามก็จะแทงเราอีกนะครับ ก็เลยเอาออกตั้งแต่แรกเลย นะครับ จะได้ไม่ต้อง เป็นปัญหาทีหลังนะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนะครับ เห็นไหมครับ ที่เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าไอ้ หนามกุหลาบเนี่ยจะหันปลายแหลมลง ด้านล่างนะครับ ด้านล่างของโคนต้นนะครับ เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนตากุหลาบนะครับ ก็จะอยู่ด้านบนของหนามนะครับ จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตอนเราปักชำ กลัวจะลืมนะครับ สลับหัวเป็น หาง หางเป็นหัวนะครับ วิธีการดูง่ายๆนะครับ เราก็จะ ตัดออกเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ เราจะเหลือไว้เฉพาะ ตาด้านบนนี้นะครับ อันนี้ไม่ดีแล้วฮะ มันมีรอยตัดนะครับ เดี๋ยวเราจะตัด ทิ้งไปเลย นี่นะครับ เราจะเหลือไว้เฉพาะตานี้นะครับ นี่ก็คือสางออกนะครับ ยังไงเดี๋ยวมันแตกใหม่ครับ อีกทีหนึ่ง นะครับ หนามเอาออกนะครับ นะครับ อย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับน้ำออกเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอาตาออกนะครับ แต่ส่วน ล่างที่ผมว่าที่เราจะ ปักชำลงไปนะครับ เราต้องเว้นตาไว้นะครับ เพื่อให้ รากสามารถแตกได้นะครับ ส่วนตาที่มันเกินกระถางด้านบนออกไปนะครับ เราจะทำการ เอาออกนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวพอเอาตาป่าไว้เนี่ย เดี๋ยว มันแตก กิ่งมาใหม่เนี่ย มันจะดูด สารอาหารเก่งกว่าตาพันธุ์ที่เราจะติดนะครับ เราก็ต้องเอาออกนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เราจะเหลือเฉพาะตาด้านบน ตาเดียวนะครับ เพื่อให้รู้ว่ามันแตก ยอดนะครับ เริ่มมีรากแล้วอย่างนี้นะครับ ตาที่ไม่เกี่ยวก็ออกนะครับ นะครับ นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ตานะครับ เราออกแล้วนะครับ หนามก็ไม่มีละ เหลือ2อันด้านบน เอาออกเลยนะครับ ไม่ไว้ละหนาม ไว้เฉพาะกิ่งด้านบนสุดก็พอ นะครับ อย่างนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ กิ่งนี้ความยาวน่าจะได้อยู่ที่ประมาณ 60 เซนนะครับ พอได้อย่างนี้เสร็จนะครับ เราจะทำการ กรีดนะครับ ขีดด้านล่าง ที่เราจะปักชำลงไปเนี่ยนะฮะ เป็นเส้นนะครับ ก็สัก3เส้นก็ได้ครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ นะครับ อย่างนี้นะครับ3เส้นนะครับ บริเวณด้านล่างนี้นะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องกรีดเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ รากนะครับ ได้ออกบริเวณที่เรากรีดนี้ด้วยนะครับ ที่เป็นแผลด้านล่างนี่นะครับ ก็จะทำให้ คุณภาพของต้นตอป่าหรือต้นสต๊อก นะครับ ที่เรา ที่เราทำเนี่ย จะมีคุณภาพมากขึ้นนะครับ โดยจะได้ระบบรากที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ครับในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นวัสดุที่เรา จะใช้ใส่ในกระถางเพื่อที่จะ ปักชำต้นตอกุหลาบป่านะครับ วัสดุที่เราใช้นะครับก็จะเป็น นี่นะครับ ก็จะมี ขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็มีปุ๋ยคอกนะครับกับดินนะครับ3อย่างนะครับ อัตราส่วนในการผสมนะครับก็ ใช้ ขุยมะพร้าว ปุ๋ยคอก แล้วก็ดินนะครับในอัตราส่วนที่2:2:1นะครับ แล้วก็มาทำการผสมคลุกเคล้ากันนะครับ เพื่อทำเป็น วัสดุ ปลูกหรือปักชำนะครับ เดี๋ยวเรามา นำวัสดุที่เราเตรียมไว้นะครับใส่ลงในกระถางเลยนะครับ ส่วนนี้มันเป็นก้อนใหญ่ก็ให้เอาออกนะครับส่วนที่เล็กๆที่มันฝอยๆอย่างนี้ก็ ใส่ได้เลยนะครับ ผมจะใช้เป็นมือเลยนะครับลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยนะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ อาจจะให้แน่นนิดนึงนะครับ ส่วนไหนที่มันใหญ่เกินไปหรือที่มันไม่เกี่ยวข้องนะครับก็เอาออกนะครับ นะครับก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ นะครับตอนนี้นะครับเราก็ได้นำวัสดุปลูกหรือวัสดุปักชำนะครับใส่กระถางเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการปักชำเลยนะครับ ลงในกระถางนะครับ ไปเลยครับลุยเลยครับ นี่นะครับ ก็ เสียบลงไป ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับ ตอนที่ ปาดตาปาด หนามออกนะครับ จริงๆด้านล่างสุดนะครับเราจะ ทำให้มันคล้ายๆปากฉลามครับให้มันแหลมหน่อยเพื่อที่จะทำให้ เราสามารถปักชำ กุหลาบลงไปในวัสดุได้ง่ายนะครับอย่างนี้นะครับ ปักชำลงไปเลยนะครับ ปักชำลงไปเลย นะครับอย่างนี้ครับ อย่างนี้นะครับ ในการปักชำไอ้ กุหลาบป่าเพื่อทำทรีโรสนะครับอาจจะต้อง ปักลงไปลึกหน่อยนะครับอย่างต้นนี้นะครับเนี่ย ที่เรา ปักชำลงไปนะครับ ก็ประมาณเกือบ15 เซนนะครับ เพื่อเวลารากออกนะครับต้นจะได้มีรากช่วยพยุงต้นนะครับ ว่าทรีโรสจะ มีความสูงของต้นที่ค่อนข้างสูงนะครับ อย่างนี้นะครับ เสร็จอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าไอ้ ต้นตอที่เรา ปักชำลงไปเนี่ย มันค่อนข้าง ยาวแล้วก็ งอนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวช่วยนะครับ ก็คือไม้ไผ่นะครับ ผมจะใช้เป็นไม้ไผ่นะครับ เพื่อพยุงต้นนะครับ ไม้ไผ่นะครับอย่างนี้ ความยาวก็ ประมาณเมตรกว่าหน่อยๆนะครับ ด้านฐานนะครับด้านล่าง ก็จะทำการผ่า ให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำการ พยุงต้น ช่วย ต้นตอกุหลาบนะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราเสียบลงไปเลยนะครับ ก็อย่างนี้ นี่ นี่นะครับ นะครับ แล้วก็เสียบลงไปในกระถางเลยนะครับ นี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ นะครับพอได้อย่างนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็ นำเชือกหรือว่า ลวด มามัดประคอง ต้นกุหลาบป่านะครับเพื่อให้ ต้นได้ตั้งตรงนะครับ นี่นะครับ นะครับผมก็เตรียมลวดไว้นะครับ นี่เราก็จับมาอย่างนี้เลยนะครับ ก็มัดพอคร่าวๆครับพยุงนะครับไม่ให้ต้นมันงอ เกินไปนะครับก็อย่างนี้นะครับ นี่นะครับจะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันต่อเลยครับอีกต้นนึง เราก็จะได้การปักชำ กิ่งกุหลาบป่านะครับ เพื่อทำทรีโรสนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ นี่นะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการปักชำไอ้กิ่งกุหลาบป่า เพื่อทำ ต้นตอกุหลาบทรีโรสเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ใกล้ๆกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง ได้ประมาณนี้นะครับ ดูใกล้ๆนะครับ วัสดุที่มาใช้ค้ำ ต้นกุหลาบป่านะครับ ก็จะเป็นไม้ไผ่นะครับ ใช้วัสดุง่ายๆนะครับ ในท้องถิ่น นะครับ ในลวดที่มัดนะครับ ที่ช่วยพยุงต้นตอกุหลาบป่าเนี่ยก็จะมัดสัก2จุดก็พอนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ จากนี้ต่อไปนะครับก็เลี้ยงไปอีกสักประมาณ2เดือนนะครับ ก็ถ้าดีก็รดน้ำทุกวันนะครับ พอ ราก ติดเสร็จแล้วนะครับ หรือว่าแตกยอดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยว ทางเรานะครับก็จะมาทำการ ติดตา กุหลาบทรีโรสให้ดูกันอีกทีนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ มีวิธีการ ในการปักชำต้นตอกุหลาบ ป่าเพื่อทำทรีโรสที่ดีกว่านี้ก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับ EP ต่อไปนะครับ เราจะไปทำอะไรกันต่อ เดี๋ยวตามมาดูกันอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ